เขาอยู่ไหน
ห้องเอิ้นตัวเนาะเอาส้นไปใส่
อยู่บ้าน
ปักตาแล้ว
อีกทีนี้เขาได้ที่
เอาส้นลง ซ้อนซ้อน จะปิดประตูเฮ็ดหยังเนี่ยเงียบเงียบเงียบ
มา ออกมาก่อนซอนมาก่อน
จะล็อกประตูเฮ็ดหยัง
ซอนสิบอกข้าเลย
ฮะ
สิมีลูกเห็บ
ลูกเขียนร้องเตี๋ย
เวน
ลงเติน
วันที่สี่หดวันที่เจ็ด
วันนี้วันที่สี่ว่ากันเตี๋ย
แม่
มันก็บ่ลงล่ะ
มีของขวัญให้
ได้ล่ะ โอ้ ขอบใจ ขอบใจลูก โอ้เก่งมาก
ไป สวน
พอดีอามพอดีคำ
อีสวน อีสวนมา
ขอบใจ
กันบ้านไปไปอยู่คนเดียว